จริงๆเราวางเป้าหมายเอาไว้นะครับคือ พี เอสพีเราเนี่ย
อืมอืม
เราก็ต้องการที่จะโตต่อไปเนาะให้มันปีนึงอะเฉลี่ยสามปีห้าปีอาจจะสัก สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
นะฮะซึ่งเราก็มีแผนกลยุทธ์ของเราแล้วแหละว่าเราจะโตยังไงบ้าง
อืม
หลักๆเนี่ยจริงๆเราก็ยังโฟกัสที่ตัว core business ของเรานะครับ
ค่ะ
เรายังต้องการเป็นผู้นำในตลาดในประเทศไทยอยู่
อืม อืม
นะแล้วก็จะมีการขยายตลาดออกไปต่างประเทศซึ่งจริงๆเนี่ย หลักๆเลยเนี่ยเราต้องการที่จะไปเป็นผู้นำในในเอเชียเหมือนกันฮะ
อืม สวัสดีค่ะ วันนี้รายการ Exclusive Talk นะคะพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่แถวๆสาทรค่ะ มาที่บริษัท PSP Specialty จำกัดมหาชนหรือ PSP ค่ะ วันนี้นะคะดิฉันมีนัดกับผู้บริหารรุ่นใหม่ไฟแรงค่ะ เราจะมาอัปเดตถึงแผนธุรกิจนะคะ ภายหลังที่เข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ว่ากลยุทธ์ในการดำเนินธุรกิจหลังจากนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ โอกาสการเติบโตการขยายลายธุรกิจเป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับผู้บริหารกันค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะและตอนนี้ดิฉันก็อยู่กับคุณเสกสรรครองพาณิชย์ รองประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท PSP Specialty จำกัดมหาชนหรือว่า PSP ค่ะ สวัสดีค่ะคุณเสก
สวัสดีครับ
ขออนุญาตมาอัปเดตเพราะว่าหลังจากที่เราเข้าตลาดเข้าเซ็ตเนาะ
ครับ
เกือบปีแล้ว
เกือบปีฮะก็สามสิบสิงหานี้ครบปีพอดี
โอ้เกือบ ก็เลยอยากจะมาอัปเดตว่าหลังจากที่เราเข้าตลาดแล้วแผนการดำเนินธุรกิจเราเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ก่อนอื่นเลยคุณเสกอยากให้เล่าภาพรวมว่าธุรกิจของ PSP เนี่ยเราทำอะไรบ้างคะ
ครับได้เลยก็ PSP นะครับก็ตั้งมาสามสิบสี่ปีปีนี้ครบสามสิบห้าละกรกฎาคมนี้จะครบสามสิบห้าปี
อืม อืม
นะแล้วก็ หลักๆเนี่ยธุรกิจของ PSP คือเราเป็นผู้ผลิตผลิตภัณฑ์หล่อลื่นแบบครบวงจร
ค่ะ ค่ะ
คือคำว่าครบวงจรเนี่ยคือผมหมายถึงว่าเราทำตั้งแต่คิดค้นสูตรให้ลูกค้า
อืมอืม
นำเข้าวัตถุดิบแล้วก็ผลิตจัดเก็บจัดส่งให้ลูกค้าได้นะครับแล้วก็ส่วนผลิตภัณฑ์หลักๆของเราเนี่ยแบ่งออกมาเป็นสี่ สี่กลุ่มนะ
ค่ะ
ก็อันแรกก็คือเป็นผลิตภัณฑ์หล่อลื่นสำหรับยานยนต์นะครับในยานยนต์ก็จะมีพวกน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์น้ำมันเบรกอะไรพวกนี้เนาะแล้วก็อันนี้แล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์หล่อลื่นสำหรับอุตสาหกรรม
อืม ค่ะ ค่ะ
นะครับเป็นอันนี้อันนี้เป็นกลุ่มของหล่อลื่น
อืม
ในอุตสาหกรรมที่มันมีการขบกัน มีการแบบเสียดสีกันก็จะต้องใช้น้ำมันหล่อลื่นหมดเลยนะกลุ่มที่สองก็จะเป็นตัวจาระบี
อืม ค่ะ
จาระบีก็มีคุณสมบัติคล้ายๆกับ หล่อลื่นก็คือหล่อลื่นเหมือนกันแต่ว่า
อืม
จะเป็นที่มันเป็นเหมือนกับโซฟเป็นเป็นสารเคมีที่แตกต่างกันนะครับแล้วก็กลุ่มที่สามเป็น
อืม
น้ำมันผสมยาง
อืม
น้ำมันผสมยางคือเป็น component ตัวหนึ่งที่เอาไว้สำหรับขึ้นรูปยางรถยนต์เวลาเราขึ้นรูปยางรถยนต์เนี่ยเราจะต้องมีน้ำมันตัวนี้เข้าไปเสมอจะเป็นตัวกำหนดว่าอาจจะมีความแข็งประมาณนี้อ่อนประมาณนี้หรือสีประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ยฮะก็จะก็จะมีคุณสมบัติประมาณนี้นะครับกลุ่มผลิตภัณฑ์ที่สี่เนี่ยก็คือเป็นอ่าเป็นน้ำมันหม้อแปลงไฟฟ้า
อืมอืม อืม ค่ะ อืม
อ่าที่เราเห็นหม้อหม้อแปลงไฟฟ้าตามถนนอย่างเงี้ยฮะที่แบบอยู่ในหม้อแปลงในนั้นจะมีน้ำมันอยู่ เราเป็นคนขายน้ำมันเข้าไป
อืม
ก็คุณสมบัติก็คือเป็นตัวระบายความร้อนให้กับหม้อแปลงกันระเบิดเป็นฉนวนกันระเบิดอะไรพวกนี้ครับ
อืม อืม อืม
ก็อันนี้เป็นธุรกิจหลักๆของ PSP
ค่ะ
แล้วก็ในกลุ่มของ PSP นะเราก็มีบริษัทในเครือ
อืม
ประมาณ หก ที่ได้นะครับที่ที่หนึ่งก็คือเป็น ยู ซี Marketing นะครับอันนี้อันนี้ทำ
ค่ะ
Trading Additive
อืม
หรือสารเติมแต่ง อันที่สองเป็น PSP Logistics ก็คือทำเกี่ยวกับพวก
ค่ะ
cross border นะครับอันที่สามเป็น Special Interface ก็ทำเป็น
อืม
Freight Forwarder
ค่ะ
อันที่สี่คือเราไปร่วมทุนกับ partner ชาวเมียนมาก็ทำชื่อบริษัท พี พี เอส ตั้งอยู่ในนิคมทีลาวาประเทศพม่าอันนี้เป็นธุรกิจคล้ายๆกับของ PSP ก็คือเป็นเป็นโรงผลิตผลิตภัณฑ์หล่อลื่นเหมือนกัน
อืมอืมอืม
แล้วก็เราถัดมาก็จะมีที่เราไปลงทุนกับ partner สิงคโปร์นะครับก็เป็นแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า
ค่ะ
WhatsApp นะอันนี้ก็เป็นแพลตฟอร์ม
อืม
e-commerce แพลตฟอร์มที่ขายเกี่ยวกับพวกอะไหล่รถยนต์หรือว่าพวกน้ำมันหล่อลื่นของที่ใช้ในยานยนต์ทั้งหมดนะครับก็จะอยู่ในในแอปพลิเคชันนี้
อืมอืมอืม
แล้วก็ ล่าสุดที่เราไปลงทุนไว้ก็คือมีตัว Genius ดี เอ็น เอ อันนี้ก็จะเป็นอ่าเป็นผู้ตรวจ
ค่ะ
ดี เอ็น เอ รายใหญ่
อืมอืมอืม
รายที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยละครับ
อืมอ่ะก็ฟังแล้วก็คือ คือตอนแรกอะคนจะเข้าใจว่าทำเกี่ยวกับน้ำมันหล่อลื่นแต่จริงๆแล้วเราเนี่ยครอบคลุมหมดเลยนะคะเป็นผลิตภัณฑ์หล่อลื่นแบบครบวงจรเลยตั้งแต่ผลิต ยันขายเลยนะคะทีนี้โรงงานเราอยู่ตรงไหน
ครับ ที่ตั้งโรงงานเนี่ยเราอยู่ที่สมุทรสาครนะฮะ
อา ค่ะ
ก็ติดขนาบแม่น้ำท่าจีน
อืมๆๆ
เรามีท่าเรือของตัวเองประมาณห้าท่าครับ
อืม
เวลาเราไปหัวหินเนี่ยก็จะเวลา ผ่านพอโตชิโน่นิดนึงก็จะเห็นทางซ้ายมือก็จะเห็นถังน้ำมันอยู่ก็ประมาณตรงนั้น
อืมก็คือโรงงานเราจะอยู่มีที่เดียวไหมคะหรือว่าในในในประเทศไทยมีอีก
มีที่เดียวก็ มีโรงงานอยู่ที่สมุทรสาครฮะแล้วก็มีออฟฟิศอยู่ที่สาทรกับที่
อืมๆ อืม
ปิ่นเกล้าบรม
อืมอย่างงี้ค่ะคือผลิตเรียกว่าวัตถุดิบอะที่เรานำมาผลิตเป็นไอ้ตัวผลิตภัณฑ์หล่อลื่นน่ะมันมันคืออะไรคะเราใช้อะไร
ผลิตภัณฑ์หลักๆก็จะคือจริงๆผลิตภัณฑ์หล่อลื่นหลักๆเนี่ยส่วนผสมมี
อืม
base oil เรามีทั้งนำเข้าแล้วก็
ค่ะ
มีซื้อในประเทศ
อืมๆ
สัดส่วนก็ประมาณ ห้าสิบ ห้าสิบ
อืม
นำเข้า ห้าสิบ ซื้อในประเทศ ห้าสิบ
อืมๆ
แล้วก็มีสารเติมแต่งที่เรานำเข้ามาก็อันนี้นำเข้ามาครับที่เรานำเข้าผ่านบริษัทลูกของเราก็คือ
ค่ะ
ยู ซี Marketing ก็ส่วนผสมหลักๆก็จะเป็น
อืม
base oil ก็คือน้ำมันหล่อลื่นพื้นฐานบวกกับ additive ผสมกันก็จะเป็นน้ำมันหล่อลื่น
อืมอย่างงี้เวลาที่ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรเงินบาท มันมีการแข็งค่าอ่อนค่ามันกระทบต่อการนำเข้าของเราไหม
อืมก็จริงๆมีเหมือนกันฮะแต่ว่าเราอะทำเป็นแบบ natural hedge ไว้คือเรามีทั้ง import แล้วก็
อืม
export
อืมๆ
เราก็ไม่ได้เหมือนกับ เหมือนเราก็เราก็เก็บเป็นเงิน ยู เอส ไปเลยอย่างเงี้ยฮะ
อื มก็คือไม่ไม่ได้กระทบ
มาก
มากนักอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะทีนี้ เอ่อสัดส่วนรายได้ล่ะ ในธุรกิจของเราอะค่ะหลักๆเนี่ยก็ยังคงเป็นเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์
เป็นใช่ฮะก็จริงๆ PSP เลยเนี่ย ถ้าเป็น PSP เลยเนี่ยเราก็ contribute อยู่ประมาณ
ค่ะ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วฮะก็ประมาณแปด
อืมอืมอืม
แปดสิบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์
อืมอืม
ซึ่งใน PSP เนี่ยเราเราถ้าเกิดเอาแบบ as a group เลยนะฮะก็เป็น lubricants เนี่ยที่เป็นหล่อลื่นยานยนต์ในอุตสาหกรรมเนี่ยประมาณ ห้าถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
แล้วก็เป็น specialty product specialty product เนี่ยเราหมายถึงพวกที่ผมเรียนไปก็คือมีพวกจาระบี
อืม
น้ำมันหล่อลื่นน้ำมันผสมยาง
ค่ะ
แล้วก็น้ำมันหม้อแปลงไฟฟ้าอันนี้ประมาณ
อืม
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อ
แล้วก็เรามีทำ
ืม
trading ที่ผ่านบริษัทลูกก็ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
แล้วก็มีบริษัทในเครือโลจิสติกอื่นๆเนี่ยประมาณอีก ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ครับ
อย่างนี้เป้าเราตั้งเป้าผลประกอบการในปีหกเจ็ดเนี่ยเราวางไว้ยังไงบ้างคะ
ก็จริงๆในปีนี้หรือปีถัดไปคือจริงๆต้องบอกก่อนว่าปีนี้เป็นถือว่าเป็นปีที่ดีนะฮะก็
ค่ะ
จากปีที่ผ่านจากช่วงครึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ยก็
อืม
เศรษฐกิจโดยรวมเนี่ยผมคิดว่าก็โอเคคือ
อืม
ภาคภาคการท่องเที่ยวเนี่ยคือกลับมามีคนมาคือต่างชาติมาเที่ยวที่ประเทศไทยเยอะภาคการผลิตก็ดูมีแนวโน้มที่ดีขึ้นนะฮะก็ส่งผลมาถึงไอตัวรายได้ของเรา
ค่ะ อืม
วอลลุ่มในการผลิตของเรา
ค่ะ
ผลประกอบการที่เราประกาศไปแล้วแล้วก็ถือว่าดีกว่าปีที่แล้วพอสมควร
อืม อืม
นะก็ คิดว่าในปีนี้เนี่ยในปีหกเจ็ดเราก็ตั้งเป้าว่าจะโตประมาณสัก สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
อืมจากปีจากปีหกหกที่ผ่านมานะคะอ่ะแล้วก็ทีนี้
จากปีที่แล้วครับ
แนวโน้มล่ะคะครึ่งปีแรก เป็นยังไงบ้าง
ครึ่งปีที่ผ่านมาใช่ไหมครับก็ถือว่าเป็นอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับก็
ค่ะ อืมอืม
อย่างที่ผมเมื่อกี้ผมแจ้งไปก็คือ ในพวกปริมาณการใช้ในประเทศเนี่ยถือว่า
อืมอืม
ถ้าเทียบกับปีที่แล้วเนี่ยปีนี้ดีกว่า ก็ส่งผลมาถึงรายได้และกำไรของเรา
อืม อืมอืม
แล้วก็ รวมถึงพวก ดอกเบี้ย
อืมอืม
พอเข้าตลาดไปแล้วก็เริ่มเคลียร์มี operating cash flow ในแต่ละ quarter แล้วก็เคลียร์เคลียร์เคลียร์ไปเรื่อยๆซึ่ง
อืม
คิว หนึ่ง มาเนี่ย
ค่ะ
ดี อี เราอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดหนึ่ง เท่า
อืม
แล้วก็ ไอ บี ดี to อี อะครับ ศูนย์จุดหก เท่า
อืม
แล้วเราก็จะมี operating cash flow ของเราอย่างเงี้ยเรื่อยๆซึ่งเราก็จะจ่ายเคลียร์ตรงเนี้ยทุกไตรมาส
อืม
ซึ่งดอกเบี้ยมันก็จะลดลงเรื่อยๆครับ
อืมค่ะ
ก็ลดลดลงอย่างมีนัยสำคัญเหมือนกัน
อืม
ก็จะเห็นจากผลประกอบการเราครับ รวมถึงบริษัทลูกๆเนี่ยที่เราไปลงทุนเรา perform ดีขึ้นหมดเลย ก็จะส่งผลต่อบริษัทก็เวลาเรา
อืม
คอนโซลงบมามันก็เลยดีขึ้นด้วยครับ
ค่ะทีนี้คือปัจจุบันเราจะเห็นว่า ภาครัฐก็ดีประชาชนก็จะตื่นตัวเกี่ยวกับ
อืม
รถ อี วี กระแสรถไฟฟ้ารถยนต์ไฟฟ้ามาแรงมากเลยทีนี้มันจะส่งผลกระทบต่อธุรกิจของเราบ้างไหม
คือจริงๆต้องบอกงี้ครับว่า อี วี เนี่ยเวลาเราพูดถึง อี วี เนี่ยมันมีสามแบบ
อืม อืม
อี วี มี Hybrid มี Plug-in Hybrid มีแบตเตอรี่ อี วี
อืม
ไอตัว Plug-in กับตัว Hybrid เนี่ยเรายังใช้น้ำมันเครื่องเหมือนเดิมทุกอย่าง
ค่ะ อืม
แต่ตัวแบตเตอรี่ อี วี เนี่ยจะไม่ได้ใช้ น้ำมันเครื่องละ
อืม
แต่ว่าก็ยังมีน้ำมันเกียร์น้ำมันเบรก
อืม
แล้วก็พวกจาระบีเหมือนเดิม
อืมๆ อือๆ
นะฮะแล้วก็จากน้ำมันเครื่องเนี่ยมันเปลี่ยนเป็นเขาเรียกว่า battery cooling fluid
ค่ะ
ก็คือมันเหมือนกับตัวหล่อหล่อเย็นสำหรับแบตเตอรี่ให้ระบายความร้อนอย่างเงี้ยครับอืมก็
อืม
ยังมีบางยังมีต้องใช้อยู่ดีนะฮะไม่ได้หายไปแบบเป็นศูนย์เลย
อือๆๆ อ
อืมแล้วก็
ืม
ทีนี้มาดูไอตัว กรมขนส่งที่เขา report ยอดรถเนี่ยฮะก็
ค่ะ ค่ะ
คิว หนึ่ง ที่ผ่านมาเนี่ยยอดรถยนต์จดทะเบียนเนี่ยประมาณ สี่สิบห้า ล้านคัน
อืม
เป็นรถ อี วี เลยเนี่ยประมาณ แสนหกหมื่น คันประมาณเนี่ยนะฮะประมาณแสนกว่าคันก็
อือๆๆอืมๆ
คือ account ไม่ถึงแบบ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะ
สัดส่วนคือยังยังไม่ยังไม่มาก
ยังยัง ยังไม่ได้มากครับมันยังมีรถที่วิ่งในท้องถนนเนี่ยอีกเยอะมากซึ่งซึ่งเป็น demand ที่เราที่เราแบบมันเยอะกว่าเยอะครับอืมแล้วก็จริงๆด้วยประเทศไทยเองเนี่ยเป็นประเทศที่
อืม อืม อืม
เป็นภาคการผลิตแล้วก็ commercial เยอะส่วนใหญ่ส่วนใหญ่เลยจะเห็นว่าน้ำมันส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นดีเซลประมาณเจ็ดถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์
อือๆๆ อืม อือๆ
แล้วก็หลักๆเนี่ยจะเป็น commercial truck ซะเยอะซึ่งไอ้พวกเนี้ย ยังไม่ถูก disrupt จากการมาของ อี วี ในในในช่วงเร็วๆนี้แน่นอน
เร็วๆนี้แน่นอนอืมเพราะนั้นแสดงว่าเราจะมีแผนรองรับตรงนี้อยู่แล้ว
ครับ ครับก็จริงๆอย่างแผนเนี่ยเราคือคือเราก็ไม่ได้ต้านกระแส อี วี นะเราก็มีการศึกษาเรื่อยๆว่าเออ
ค่ะ
อี วี เนี่ยใน อี วี เราต้องใช้น้ำมันอะไรยังไงบ้าง
อืม
ซึ่งเราก็พยายามศึกษาแล้วก็พัฒนาตัวผลิตภัณฑ์ที่ใช้สำหรับ อี วี อยู่ครับ
อืม
ซึ่งจริงๆอย่างปีนี้ปีที่แล้วปีนี้เนี่ยเรามีการขายผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับรถยนต์ อี วี เนี่ยให้ลูกค้าแล้วเหมือนกัน
อืม อืม
ครับ
ค่ะค่ะทีนี้ ถ้าเราจะพูดถึงภาวะการแข่งขันในปัจจุบันเป็นยังไงเพราะว่าทราบกันว่าถ้ากำลังการผลิตในประเทศไทยเนี่ย เราอะเบอร์หนึ่ง
ครับ
ถูกต้องไหมคะอ่าทีเนี้ยคุณเสกมองว่าภาวะการแข่งขันเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ในประเทศไทยแบบเนี้ยปัจจุบันน่ะตลาดมันเป็นยังไงบ้าง
คือจริงๆ ในประเทศไทยเนี่ยถามว่ายังโตต่อไหมผมว่ามันก็ยังโตไปทุกๆปีนะครับคือจากนโยบายการส่งเสริมการลงทุนของภาครัฐมีต่างประเทศเข้ามาลงทุนเพิ่มก็จะมีปริมาณการใช้เพิ่มมี
อืม ค่ะ อืม อืม
อ่ามีมีรถจดทะเบียนเพิ่มขึ้นมันก็ยังมีปริมาณการใช้ที่เพิ่มขึ้นนะฮะก็คิดว่าโดยรวมเนี่ยยังยังยังมีปริมาณการใช้ที่เติบโตต่อไปต่อไปเรื่อยๆฮะแต่ว่าอาจจะไม่ได้โตแรงเหมือน
อืม อืมอืม อืม
สิบถึงยี่สิบ ปีที่ผ่านมาที่ประเทศเรากำลังพัฒนาเยอะๆนะตอนนี้มันก็อาจจะโตโตแต่ว่าไม่ได้โตในเรทที่สูงเหมือนสมัยก่อน
อืม อื
ครับ
มแต่ก็ยังคงมีการเติบโต
ก็ยังคงโตต่อ ยังต้องการผู้นำต่อแล้วก็หลักๆที่เราจะไปโฟกัสเลยเนี่ยคือเราจะไปโตต่างประเทศฮะ
อืม อืม
เพราะว่าต่างประเทศเนี่ยจริงๆถ้าเอาทั่วโลกเลยเนี่ย demand มันมหาศาลมาก
อืมอืมอืม
แต่ถ้าเกิดเราเอาเฉพาะใน Southeast Asia เนี่ยปัจจุบันเนี่ยเรา
ค่ะ
demand เนี่ย consumption อยู่ประมาณ สี่พัน ล้านลิตรใน Southeast Asia นะฮะซึ่งปัจจุบันเนี่ย
อืม อืม
PSP เราส่งออกไป สามสิบ ล้านลิตรเอง
อืม
ก็เลยยังมี room ให้
ยังมีเนื้อที่พื้นที่ให้เราอีก
ให้โตอีกพอสมควร
อืมๆๆๆๆกำลังการผลิตเราเท่าไรคะ
กำลังการผลิตต่อปีเนี่ยอยู่ประมาณสองร้อยล้านลิตร
ต่อปี อืม แต่ว่าส่งออกไปแค่สามสิบ
สามสิบล้านลิตรครับ
อืม ก็มีโอกาสโตอีก
ยังยังยังได้อีกเยอะครับ
ได้เยอะเนาะ อ่ะ ทีนี้ค่ะ ก็คือจากที่คุณเสกบอกว่าเราอะต้องการเป็นผู้นำทางด้านนี้ เพราะฉะนั้นแล้วค่ะ กว่า สามสิบ ปีจนมาถึงทุกวันนี้ เรามีจุดแข็งอะไร เรามีความโดดเด่นอะไรที่สามารถครองตลาดมาได้จนถึงทุกวันนี้
จริงๆหลักๆเลยเนี่ยคือสถานที่ตั้ง
อืม
คือพอเราตั้งอยู่ในจังหวัดสมุทรสาครเนี่ยแล้วก็ติดแม่น้ำท่าจีนเนี่ยแล้วเรามีท่าเรือของตัวเอง
ค่ะ อืม ค่ะ
คือการมีท่าเรือของตัวเองเนี่ยมันค่อนข้างสำคัญมากในในธุรกิจนี้ครับคือเราสามารถมันทำให้เราสามารถรับน้ำมันรับวัตถุดิบเนี่ย
อืม
เข้ามาทางเรือได้จากต่างประเทศจากในประเทศเข้ามาล็อตใหญ่ๆได้คือพอเข้ามาล็อตใหญ่ๆเนี่ยมันทำให้ต้นทุนต่อหน่วยมันถูกลงเยอะมันทำให้เราบริหารต้นทุนได้ดีได้ดีขึ้นเยอะ
อืม อืม
อืมก็สถานที่ตั้งอันแรกสำคัญมากแล้วก็ไม่ไกลจากกรุงเทพ
ค่ะ อืม
สี่ถ้ารถไม่ติดก็สี่สิบนาทีถารถติดก็บวกบวกบวกไป
อื้ม <chuckles> ค่ะ
<laughs> ก็อันแรกสถานที่ตั้ง
อืม
นะอันที่สองก็คือการที่เรื่องของคุณภาพ
อืม
คุณภาพเนี่ยคือเราเรามี อาร์ แอนด์ ดี ของตัวเอง
อืม
เรามี คิว ซี คิว เอ ของตัวเอง
ค่ะ
ซึ่งเราไม่ได้เพิ่งมีเรามีตั้งแต่ณวันแรกที่เราตั้งบริษัทเลยคือเราเราใส่ใจเรื่องของการพัฒนาสูตรพัฒนาผลิตภัณฑ์
อือ อือ อืม อือ อือ ๆๆ
การตรวจสอบการตรวจสอบผลิตภัณฑ์เนี่ยให้มัน on spec
อืม
ซึ่งซึ่งมันก็ส่งผลต่อลูกค้าของเราคือถ้าเกิดเราไปดูลูกค้าเราเนี่ยสามสิบปีเนี่ยลูกค้าแบบ global brand อย่างเงี้ยฮะคืออยู่กับเรามา ยี่สิบสามสิบ ปีไม่เคยเปลี่ยน
ค่ะ อืม
เพราะว่าพวกเนี้ยมันมันสำคัญเรื่องของ trust นะฮะคือคือพอเวลาเราขายให้เขาเนี่ยมันขายไปทั้งในประเทศทั้งต่างประเทศ
อืม
ซึ่งสิ่งที่สำคัญเนี่ยคือ trust คือเขาต้องมั่นใจเราว่าเฮ้ยโรงงานเราเนี่ยเขาไว้ใจได้นะผลิตแล้วก็ไม่ได้แบบไปทำให้เขาเสียหายหรืออะไรเงี้ยเพราะว่าเวลาแบรนด์ออกไปข้างนอกมันเป็นแบรนด์เขาอะครับ
อืม ค่ะ อืม อือ ๆ ๆ
อืมก็เรื่องที่สองในเรื่องคุณภาพเราเรามี
อืม
อาร์ แอนด์ ดี มีคิว
อืม
ซี คิว เอ ก็ทำให้ลูกค้าเนี่ยมั่นใจว่า
ค่ะ อือ ๆ
สิ่งที่เราทำสิ่งที่เราส่งมอบเนี่ยมันดีที่สุดแน่นอนครับแล้วก็เรื่องที่สามคือเรื่องของการ
อืม
diverse เขาเรียก well diversify ของ portfolio ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าหรือประเทศ
ค่ะ อืม
หรือ product
อืม
อืมก็เอาเริ่มจาก product ก่อนนะก็อย่างอย่างที่ผมบอกไป PSP เนี่ยเราทำได้แทบจะทุกผลิตภัณฑ์หล่อลื่นเลย
อืม
เนื่องจากเรามี อาร์ แอนด์ ดี ของตัวเองแล้วก็
ค่ะ
ศึกษาพัฒนาไปเรื่อยๆก็ทำให้เราเนี่ยมี product ที่ครอบคลุม
อืม
ความต้องการของลูกค้าที่หลากหลายมากๆสองก็คือกลุ่มลูกค้าเนี่ยเราไม่ได้ขายแค่กลุ่มผู้ผลิตน้ำมันหรือแบบ
อือฮึ อือฮึ
oil and gas คือถ้าถ้าเกิดไปดูเนี่ยเรามีลูกค้าประมาณสองร้อยราย
อืม
ก็มีทุกรูปแบบเลยฮะมีทั้ง oil and gas พวก global brand พวก local brand
ค่ะ
มีที่เราขายให้กับพวกผลิตพวกบริษัทยางรถยนต์ชั้นนำในประเทศที่เราเคยใช้กันถ้าเกิดพูดชื่อก็ต้องต้องรู้จักแน่นอน
อืม อืม ของอ๋อเลยอืม
อืมครับ
ๆ
แล้วก็พวกโรงไฟฟ้าที่เราขายน้ำมันแปลงให้เขาภาครัฐ
ค่ะ อืม อืม
การไฟฟ้าต่างๆเนี่ยเราก็มีก็เป็นลูกค้าเรานะครับ
อือๆๆ อือ ๆ ๆ ๆ
สุดท้ายเนี่ยคือการ well diversify ที่ต่างประเทศคือเราเราขายในไทยเป็นหลักประมาณแปดสิบเปอร์เซ็นต์
อืม อืม อืม
แต่เราอ่ะก็มี export ออกไปประมาณสักสี่สิบประเทศทั่วโลกตอนนี้ครับ
อืมค่ะ
อืม
ทีนี้สัดส่วนรายได้ที่เป็น เอ่อ ภาคเอกชนกับภาครัฐของเราล่ะคะ ในประเทศนี้เป็นยังไงบ้าง
ก็หลักๆยังเป็นยังเป็นเอกชนอยู่ครับ
สัดส่วนเท่าไรคะประมาณ
น่าจะ เก้าสิบห้า ห้าอย่างเงี้ยฮะเก้าสิบ
โอ้
เก้าสิบ สิบอะไรเงี้ยคือส่วนใหญ่เนี่ยเราก็ยังเป็นเอกชนอยู่เรายังขายเป็นแบบ
อือๆ ๆ อืม ๆ
บี ทู บี เป็นหลักๆเป็นพวก global brand เลยครับอืม
อืม อืม ค่ะ อะ ทีนี้ เอ่อ ที่คุณเสกเล่าก็คือว่าธุรกิจของเรานะคะ หลักๆก็คือเป็นผลิตภัณฑ์หล่อลื่นครบวงจร แล้วก็ล่าสุดทราบว่าตามข่าว ฉีกไปเลย แตกลายไปเลยธุรกิจเกี่ยวกับสุขภาพซึ่งแบบมัน
ครับ
มันต่างกันอย่างชัดเจน เพราะปกติเราก็จะเห็นว่า เออ เป็นการต่อยอดจากธุรกิจเดิม เป็นธุรกิจที่เกี่ยวเนื่อง ทำไมเราเห็นอะไรหรือว่าช่องทางอะไรเกี่ยวกับธุรกิจสุขภาพคะ
จริงๆต้องต้องเล่าย้อนกลับไปสักสองปีนะครับคือสมัยนั้นเนี่ยคือผมก็ได้เริ่มเข้ามา
อืมๆ ค่ะ
involve เรื่องของ management ของบริษัทมากขึ้นนะแล้วก็
อืม ๆ
ช่วงนั้นก็จะมีไปฟังมีไปฟังพอดแคสต์อ่านหนังสือนู่นนี่นั่นเยอะขึ้นอะไรเงี้ยก็ได้ไปฟังผู้บริหารท่านหนึ่งในตลาดเขาก็พูดถึงแนวคิดเขาที่เขาเนี่ยณวันที่เขาเข้ามาเป็น
ค่ะ
ซี อี โอ ให้บริษัทนั้นเนี่ยเขาก็มารื้อแล้วก็มาพูดถึงความมั่นคงของบริษัทซึ่งเขาก็เปรียบความมั่นคงบริษัทเนี่ยเหมือนเก้าอี้ฮะก็คือเขาบอกเก้าอี้ที่แข็งแรงเนี่ยมันต้องมีสี่ขา
ค่ะ อืม อืม
เช่นเดียวกันกับบริษัทถ้าเกิดสมมติว่าบริษัทจะแข็งแรงเนี่ยเราก็ต้องทำเหมือนกับมีขามีธุรกิจเนี่ยที่หลากหลายก็คือสี่ขาก็เลยกลับมานั่งคุยกับคุณพ่อฮะก็
อือๆ อืม ค่ะ
ปัจจุบันเนี่ยเราก็เลยตั้งกลยุทธ์ขึ้นนะว่าตัวแรกเนี่ยขาที่หนึ่งของเราเนี่ยก็คือ core business ของเราก
อือๆ
็คือ PSP ที่เราพบที่ผมเล่าไปนะแล้วก็อันที่สองเนี่ยคือ logistics
ค่ะ
ก็ที่เราทำผ่านบริษัทลูกของเราเหมือนกันสองบริษัทเราถือหุ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราเพิ่งตั้งบริษัทนี้ประมาณสักสามปีที่แล้วอะฮะก็ตามกลยุทธ์อันนี้เหมือนกัน
อืม
logistics
ค่ะ
อันที่สามคือพวก sustainability sustainable อะพวก sustainable solution ต่างๆอืมก็
อือ ๆ อืม ๆ
เป็นเทรนด์เนาะในโลกของโลกเรา green green อะไรอย่างเงี้ยฮะอืมก็เราก็มีไปลงทุนเรากำลังจะเข้าไปลงทุน
ค่ะ อือๆ
Recycle Engineering ซึ่งอันนี้เป็น Recycle สารเคมีฮะก็รักโลกนิดนึงอืมสุดท้ายเนี่ยอันที่สี่ก็คือเป็นธุรกิจที่เป็น New S Curve ซึ่งอาจจะเกี่ยวหรือไม่เกี่ยวก็ได้แต่ว่าธุรกิจเนี่ยเราก็จะโฟกัสนะครับไม่ใช่ว่า
ค่ะ อื อ ๆ ๆ อืม
อะไรก็ได้เลยคืออย่างธุรกิจที่เป็น New S Curve เนี่ยเราก็จะคือส่วนตัวอันนี้อันนี้ส่วนตัวคือผมอะชอบในธุรกิจที่เป็นสุขภาพหรือว่าเป็น health and wellness อย่างเงี้ย
อืมๆ
เนื่องจากประเทศไทยเนี่ยคือเราเราก็แทบจะเป็น hub ของเรื่องนี้นะเรื่อง health อย่างเงี้ยแล้วก็
ค่ะ
เรื่องของ aging society ของในในไทยเนี่ยก็เป็นกำลังเป็นเทรนด์ละอีกห้าปีเงี้ยก็น่าจะ
อืม
complete ที่เข้าอยู่ในช่วงของ เป็น Aging Society ร้อยเปอร์เซ็นต์ ละครับก็เลยเป็นที่มาว่า
อืมสังคมผู้สูงอายุ สูงวัยอะไรงี้
ใช่ก็เลยเป็นที่มาว่าเออเนี่ยเป็นอันนี้ก็เป็นกรอบที่เราอะ
อืม
คุยกันแล้วก็ตั้งใจว่าเออเราจะไปโฟกัสตรงนี้นะแล้วก็มันก็เลยเป็นที่มาครับว่าทำไมถึงเราไปทำธุรกิจหรือเข้าไปลงทุนในธุรกิจสุขภาพแต่ว่าก็ไม่ใช่ว่าอะไรก็ได้นะฮะคือเราก็เลือกเหมือนกันคือเราก็โฟกัสที่คือก่อนที่ยังไงตัว
อืม อือ ๆ ๆ
Genius ดี เอ็น เอ เองเนี่ยฮะคือพอดีเราได้มีคนไปเราได้เจอเจ้าของเขาแล้วก็เจ้าของเขาก็เป็นคนที่เหมือนกับ
ค่ะ
commitment แล้วก็
อืม
in in กับ product ตัวนี้มีความตั้งใจแล้วก็มีแผนงานชัดเจนเนี่ยคือถ้าเกิดเราคุยกับเขาเนี่ยเขาสามารถเล่าเรื่อง
ค่ะ อืม
ดี เอ็น เอ ให้เราฟังได้แบบ
อือๆ ๆ ๆๆอืม
นานมาก ครึ่งวันก็ก็ทำได้เงี้ยฮะ
อืมอือๆ
ก็ แล้วก็มีแผนงานชัดเจนมีออก product ใหม่ๆที่ที่น่าสนใจ
อืม
แล้วก็มีเป้าหมายสามปีทำอะไรห้าปีทำอะไรแล้วมีแผนที่จะ ไอ พี โอ ในอนาคตอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็อีกเรื่องนึงก็คือเรื่องของผลประกอบการของเขาเขาตั้งบริษัทมาเนี่ยประมาณ
อืม ค่ะ
สามสี่ ปี
อืม
นะฮะก็ไม่เคย loss เลย make profit มาทุกๆปีโตขึ้นเรื่อยๆนะฮะก็ทั้งหมดนี้ก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่าเออทำไมถึงเราอะเลือกที่จะไปลงทุนในในธุรกิจนี้เนี่ยครับ
อืม อือ ๆ ๆ อืม อืม เราเข้าไปในรูปแบบไหนคะ ไอ้ธุรกิจสุขภาพเนี่ยค่ะ
ก็อันนี้เราเข้าไปถือหุ้นเอ้ยเราเข้าไปถือหุ้นเขา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นการเพิ่มทุนเข้าไปอืม
อือ ๆ อือ ๆๆ
ครับ
ๆ แล้วลักษณะจะเป็นยังไงคะ เปิดเป็นศูนย์ หรือเป็นอะไรยังไงของเกี่ยวกับสุขภาพ
ก็จริงๆอย่าง Genius ดี เอ็น เอ นะฮะหลักๆคือเขาเป็นเหมือนกับผู้เชี่ยวชาญในการในด้านการตรวจ
อือ ๆ
ดี เอ็น เอ ปัจจุบันจะเป็นเหมือนกับกล่องเนี่ยฮะแล้วก็เราไป
อืม
swab น้ำลาย
อือ
แล้วก็ส่งไอตัวที่เรา swab เนี่ย
อือ ๆ
ไปที่ผล lab ไปไปตรวจที่ lab ต่างประเทศนะมีทั้งอเมริกาเกาหลี
ค่ะ
แล้วก็ได้ได้ชุดข้อมูลมาแล้วก็มา interpret ผ่านผ่านทางทีมของ
อือๆๆ
Genius ดี เอ็น เอ เองครับแล้วก็
อืม
มีการรายงานข้อมูลว่าเอ้ยเรามีความเสี่ยงด้านไหนบ้างมีโอกาสแพ้อะไรอะไรอย่างเงี้ยเราควรป้องกันตัวเองยังไง
อือ ๆๆ
เพราะว่าการตรวจ ดี เอ็น เอ เนี่ยมันเหมือนกันเป็นการ preventive อ่าคือเราก็จะได้รู้ก่อนว่าเราเนี่ยมีความเสี่ยงอะไรบ้างเราก็ใช้ชีวิตได้ได้ถูกต้องมากขึ้นนะแล้วก็คือแล้วเขาก็เนื่องจากเขาตรวจ
อืม
ดี เอ็น เอ เสร็จพอเราพอเราได้ฐานข้อมูลของคนที่ที่เป็นตรวจ
ค่ะ
ดี เอ็น เอ แล้วเนี่ยเราก็จะรู้แล้วว่าเขาต้องการวิตามินอะไรเขาขาดอะไรเขาแพ้อะไร
อื ม อืม
เราก็เลยออก product ใหม่ด้วยครับก็คือเป็นตัว customize วิตามินมันก็
อืม
ก็เป็นการเลือกตาม ดี เอ็น เอ เลย
อืม ธุรกิจนี้รับรู้รายได้หรือยังคะ?
รับรู้รายได้แล้วครับตั้งแต่ตั้งแต่ที่เราลงทุน
อืม
คิว หนึ่ง ก็รับรู้รายได้แล้ว
อืม อืม เราตั้งเป้าว่าสำหรับธุรกิจสุขภาพเนี่ยมันจะแบบ สักกี่เปอร์เซ็นต์ของสัดส่วนของรายได้เรา
อืมถ้าเกิดพูดเป็นสัดส่วนรายได้อาจจะยังไม่เยอะมากครับอืมเพราะว่าตัวธุรกิจหลักเนี่ยเรามีรายได้ประมาณ
อือ ๆ
หนึ่งหมื่นสามพัน ล้าน
ค่ะ
อืมก็การที่เราจะเข้าไปสักสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ดีแล้วครับก็ถือว่าก็เป็นเป้าหมายที่เราที่เราตั้งใจแล้วกันว่าเออสัก
อืม
ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ
ค่ะ แสดงว่าตอนนี้ธุรกิจเราครบ สี่ ขาแล้ว
ครบสี่ขาแล้วครับ
มั่นคงแข็งแรง
มั่นคง
ใช่ไหมคะ อา
ก็จะพยายามขยายต่อไปเรื่อยๆอ่ะก็เพราะว่ามันมันมีอยู่แนวคิดหนึ่งเหมือนกันที่ที่ที่เราคุยกันนะว่าแบบ
<chuckles> อืม
มันทำไมถึงเราไปไปกระจายอย่างนั้น
อืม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 
คือตอนณณวันเนี้ยที่เราไปลงทุนในหลายๆอย่างเนี่ยมันอาจจะยังไม่ได้เกี่ยวข้องกัน
อืมอืม
ซัด แบบอาจจะงงๆนิดนึงว่าทำไมถึงมันไปทำสุขภาพ
อืม
ซึ่งวันนี้มันอาจจะไม่เกี่ยวแต่อย่างน้อยอะคือมันมีกำไรอยู่
ค่ะ อืมอืม
อืม ซึ่งวันหนึ่งอะครับถ้าเกิดมันทุกๆอย่างเนี่ยถ้าเกิดทำอย่างเงี้ยผ่านไปสักสิบปีเนี่ย บริษัทมันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆครับ
อืม
และสุดท้ายอะไอ้พวกเนี้ยมันจะเกี่ยวกันเองมันจะเป็นเหมือนการ connect the dots นะฮะคือพอเราใหญ่มากพออะพวกเนี้ยมันจะ connect กัน
อื
ได้
ม มองธุรกิจอื่นไว้อีกไหมคะ
จริงๆเราก็ไม่ได้ปิดโอกาสนะครับแต่ว่า
ค่ะ
ถ้าเกิดมันน่าสนใจแล้วมันมีกำไรอย่างเงี้ยเราก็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 จะไปศึกษาได้แต่ว่า
อืม อืม
ก็ขอให้อยู่ในกรอบที่เราที่กลยุทธ์ที่เราวางไว้
อืมค่ะ คุณเสกเนี่ยเป็นรุ่นที่สอง
ครับ
ที่เข้ามาบริหารมาบริหาร พี เอส พี เราอยากจะให้ พี เอส พี ของเราเนี่ยเราวางเป้าไว้ยังไงอีก สองถึงสาม ปีข้างหน้าเราอยากให้ พี เอส พี ของเราเป็นอย่างไรคะ
จริงๆเราวางเป้าหมายเอาไว้นะครับคือ พี เอสพีเราเนี่ย
อืมอืม
เราก็ต้องการที่จะโตต่อไปเนาะให้มันปีนึงอะเฉลี่ยสามปีห้าปีอาจจะสัก สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืมอืม
นะฮะ ซึ่งเราก็มีแผนกลยุทธ์ของเราแล้วแหละว่าเราจะโตยังไงบ้าง
อืม
หลักๆเนี่ยจริงๆเราก็ยังโฟเรายังคงโฟกัสที่ตัว core business ของเรานะครับ
ค่ะ
เรายังต้องการเป็นผู้นำในตลาดในประเทศไทยอยู่
อืม อืม
นะแล้วก็จะมีการขยายตลาดออกไปต่างประเทศซึ่งจริงๆเนี่ย หลักๆเลยเนี่ยเราต้องการที่จะไปเป็นผู้นำในในเอเชียเหมือนกันฮะ
อืม อืมอืม
ซึ่งปัจจุบันเนี่ยเรามีการ ในในเอเชียเนี่ยเริ่มรู้จัก พี เอส พี มากขึ้นละ
ค่ะ
อืมแต่ทีเนี้ยจะทำยังไงให้เราอะไปเป็นที่รู้จักหรือเป็นที่น่าเชื่อถือในระดับโลกได้ฮะก็
อืม อืม
ตอนนี้เราก็พยายามทำ marketing มีการไปออกบูธออก
อืมอืม
exhibition ต่างๆไป
อืมอืม
visit ลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยครับก็พยายาม
อืมอืม
ทำ branding ตรงนี้ด้วย
อื
ฮะแล้วก็ก็
ม
โฟกัสที่ตัว business ให้มันเติบโตนะครับไปมีการส่งออกไปต่างประเทศมากขึ้นเน้นอันนี้คือเราเราโฟกัสเลยนะฮะแล้วก็มีการออก
ค่ะ อืม ค่ะ
product ใหม่ๆที่อาจจะต่อยอดจาก
อืม
ผลิตภัณฑ์เดิมของเราเช่นพวก
อืม
bio base อย่างพวกน้ำมันที่ผลิตคือเป็น
อืม
lubricants นี่แหละครับแต่ว่าเราใช้พวกน้ำมันปาล์มมาเป็นส่วนผสม
ค่ะ
แล้วก็มีผลิตภัณฑ์อื่นๆเช่นน้ำมันหล่อลื่นอเนกประสงค์เงี้ยที่เราได้ออกตัวที่เราได้เปิดผลิตภัณฑ์ไปแล้วนะฮะฉีดตามบ้านอะไรเงี้ยฉีดตามประตูอะไรเงี้ยซึ่งเดี๋ยวครึ่งปีหลังเนี่ยเราน่าจะมีการทำการตลาดมากขึ้นก็น่าจะได้เห็นแบรนด์นี้มากขึ้นนะครับ
อืมอืม อืมอืม อืม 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 อืมก็คือเราเป็นทั้ง โอ อี เอ็ม
ครับ
และปัจจุบันนี้มีแบรนด์เป็นของตัวเองไหม
เอ่อแต่ปัจจุบันยังไม่ได้มีแบรนด์ของตัวเองครับแต่ว่าไอ้แบรนด์ของตัวเองเนี่ยเป็นเป็นอีกเป็นอีกธุรกิจหนึ่งเลยเป็นไม่ใช่
อืม
บี ทู บี ละเป็นบี
อืมอืม
ทู ซี เลยเราเราจะขาย retail เลยครับ
อืมก็คือน่าจะเห็นเมื่อไหร่คะ
ครึ่งปีนี้ครึ่งปีหลังเนี่ยครับเราจะทำการตลาดมากขึ้นก็น่าจะได้เห็นในในท้องตลาดมากขึ้นครับ
ครึ่งปีหลังนี้ อ่ะรอฟังข่าวนะคะอ่ะสุดท้ายแล้วค่ะคุณเสกอยากให้ฝาก พี เอส พี กับผู้ถือหุ้นแล้วก็นักลงทุนค่ะเชิญค่ะ
ครับ ก็จริงๆอยากจะบอกนักลงทุนนะฮะหรือผู้ถือหุ้นทุกท่านนะว่า พี เอส พี เนี่ยจริงๆเราไม่ได้ทำแค่น้ำมันเครื่องนะฮะเราเป็นผู้ผลิตผลิตภัณฑ์หล่อลื่นเราทำทั้งผลิตภัณฑ์หล่อลื่นยานยนต์เราทำได้ทั้งผลิตภัณฑ์หล่อลื่นในโรงงานอุตสาหกรรม
อืม
แล้วก็มี ผลิตภัณฑ์น้ำมันผสมยางน้ำมันหม้อแปลงไฟฟ้าแล้วก็มีบริษัทลูกอื่นๆอีกนะครับที่เราทำเนี่ยหลากหลายแล้วเราก็ตั้งใจที่จะ ทำให้บริษัททั้งหมดเนี่ยในกลุ่ม PSP เนี่ยเราเติบโตขึ้นไปเรื่อยๆนะฮะก็เฉลี่ยปีนึงก็อาจจะ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะอย่างที่ผมแจ้งไปก็แล้วก็ด้วยแผนกลยุทธ์เราทีมงานเราผมก็มั่นใจว่าจะไปได้ครับ
อ่ะยังไงก็อย่าลืมนะคะ PSP อย่างที่คุณเสกบอกค่ะ มีแผนมีกลยุทธ์ที่แน่นอนแล้วก็ชัดเจน แล้วก็ยังคงเป็นผู้นำนะคะ ด้านผลิตภัณฑ์หล่อลื่นครบวงจรเบอร์หนึ่งในไทยของเราเลย แล้วก็พร้อมที่จะไปโตต่อที่ต่างประเทศด้วย วันนี้ต้องขอขอบคุณมากเลยนะคะ ที่ให้รายการของเรามาอัปเดตถึงแผนธุรกิจในวันนี้ค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
สำหรับท่านผู้ชมที่อยากอัปเดตข่าวคราวในแวดวงธุรกิจ หุ้น การลงทุน และบริษัทจดทะเบียนปังๆ ก็สามารถติดตามกันได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท Share2Trade ดอท คอม หรือจะเป็นช่องทาง ไลน์ แอด Fanpage Twitter YouTube ก็ได้เลยค่ะ แล้วก็อย่าลืม Subscribe กันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปรายการดีๆที่เรานำมาอัปเดตกันค่ะ